มาอยู่กันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะแหมช่วงนี้นะคะเดินทางไปไหนมาไหนก็ลำบากค่ะ
ครับ
รถก็ติดติดและส่วนใหญ่นะคะก็เกิดจากอุบัติเหตุด้วยล่ะค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้ความใส่ใจในเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผมเรื่องของการขับขี่ถูกกฎจราจรเรื่องการขับขี่ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นฮะวันนี้นะครับจากขอพาคุณผู้ชมนะฮะไปชมงานแถลงข่าวเปิดตัวเมืองจราจรจำลองแห่งที่สามแล้วก็แห่งที่สี่กันนะครับผมหนึ่งแห่งที่ภาคเหนืออีกหนึ่งแห่งที่ภาคใต้นั่นเองนะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อน้องๆเยาวชนโดยเฉพาะเลยนะครับจะเป็นยังไงไปพบกันในช่วงของ Happy Today by Toyota ครับ
ช่วง Happy Today by Toyota
Well, now that Marty Bum, I've seen your frown and it's like looking down the barrel of a gun and it goes off. And out come all these words.
มาถึงช่วงของ Happy Today by Toyota กันดีกว่านะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้ฮะจากขอพาทุกคนครับมาอยู่กันที่ The Style by Toyota สยามสแควร์นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าวันนี้ครับผมมีงานแถลงข่าวของ Toyota ขึ้นนะฮะเป็นการเปิดตัวเมืองจราจรจำลองแห่งที่สาม และก็แห่งที่สี่ ขึ้นนั่นเองครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าแห่งแรกและแห่งที่สองเนี่ย Toyota ได้เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งแห่งแรกอยู่ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับผมอยู่กันที่สวนวชิระเบญจทัศน์นั่นเองเขตจตุจักรนี่หลายคนคงเคยผ่านมาบ้างนะครับผมส่วนแห่งที่สองฮะอยู่กันที่ครับจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับผมอยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนั่นเองนะครับผมคือถ้าเกิดใครผ่านมาแถวนั้นเนี่ยลองแวะไปดูได้เพราะว่าศูนย์แห่งนี้ดีจริงๆนะครับส่วนแห่งที่สามและแห่งที่สี่เนี่ยจะอยู่ที่ไหนยังไงวันนี้ติดตามชมให้ได้นะครับ
Again, aren't I? I thought as much, 'cause you turned over there and pulling that silent disappointment.
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับผมคือแห่งที่สามและแห่งที่สี่นะฮะของเมืองจราจรจำลองนั่นเองครับแห่งที่สามฮะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับส่วนแห่งที่สี่ฮะอยู่นครศรีธรรมราชนั่นเองนะครับเรียกว่าไปทั้งภาคเหนือและก็ภาคใต้แล้วนะครับทีนี้โอ้โหจะได้ครบกันทั้งประเทศเลยนะครับต้องบอกเลยว่าเมืองจราจรจำลองแห่งนี้มีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าที่เมืองแห่งนี้นะครับผมน้องๆเยาวชนทุกคนเนี่ยจะได้เรียนรู้วิธีการขับขี่อย่างถูกต้องตามกฎจราจรนะครับผม
Well, now that Marty Bum, I've seen your frown and it's of a gun and it goes off. And out come all these words. Oh, there's a very pleasant side to you, a side I much prefer. It's one that's laughs and jokes around. Remember cuddles in the kitchen, yeah, to get things off the ground, and it was.
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะก็เป็นพิธีลงนามนะครับผมการร่วมมือกันนะครับระหว่างทางบริษัท โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยนะครับกรมการขนส่งทางบกและก็ทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นั่นเองนะครับผมกับการที่จะมีต้นแบบนะฮะของศูนย์การเรียนรู้ครับของเมืองจราจรจำลองนั่นเองนะครับ
Looking down the barrel of a gun and it goes off. And out come all these words. Oh, there's a very pleasant side To you, a side I
จุดมุ่งหมายก็คือเราจะทำเป็นสวนจราจรจำลองนะครับในในสถานที่ต่างๆ แล้วก็มีการจำลองสถานที่สำคัญของในแต่ละจังหวัดนะฮะให้เด็กๆเนี่ยได้มีการขี่จักรยานสวมหมวกกันน็อกนะครับแล้วมีการปฏิบัติตามกฎจราจรง่ายๆนะครับให้เด็กๆเนี่ยได้มีความคุ้นเคยนะฮะไฟเขียวไฟแดงวงเวียนการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งซึ่งทำให้เด็กๆเนี่ยมีความสามารถในการเรียนรู้ได้ แล้วก็มีการสนุกสนานในการที่จะขับขี่จักรยานด้วยความปลอดภัยนะฮะเราก็มุ่งเน้นนะครับเรื่องของการขับขี่อย่างมีความปลอดภัย
Now that money bone.
เอาละครับวันนี้นะฮะก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับกับโครงการดีๆจากทาง โตโยต้านะฮะแล้วก็อีกหลายๆภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือกันแบบนี้นะครับผมไงก็หวังว่าทุกคนนะฮะที่ชมรายการอยู่นะฮะก็จะให้การสนับสนุนนะครับกับโครงการของเมืองจราจรจำลองนะครับแห่งที่สามแล้วก็แห่งที่สี่ด้วยนะครับผมก่อนจากกันนะฮะแน่นอนอย่าลืมครับสามารถเข้าไปเช็คได้เลยนะฮะว่าเอ๊ะสำหรับโครงการดีๆจาก โตโยต้าจะมีอะไรอีกนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โตโยต้า ซี เอส อาร์ นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ฮะคงต้องขอตัวลากันไปเพราะตอนนี้กลับเข้าสตูดิโอกันต่อดีกว่าเพราะเดี๋ยวสัปดาห์หน้า Happy Day by Toyota มีของเด็ดมาฝากอย่างแน่นอนติดตามชมนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
And how come all these words? Oh, there's a very pleasant side to you, a side I much
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่ทางรายการ โมเดิร์น ไลฟ์ ของเรานำมาฝากกันในวันนี้อย่างเรื่องสุดท้ายนะคะที่ฝากกันไว้นั่นก็คือเรื่องของการขับรถนั่นเองค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ฝนตกถนนค่อนข้างลื่นค่ะ
ครับผม
อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ฉะนั้นแล้วนะคะ ควรจะระมัดระวังในการขับขี่ให้มากกันด้วยนะคะ ด้วยความเป็นห่วงของเอด้วย
ใช่ใช่ใช่เพราะเพราะเอ๋เวลาขับรถไปไหนมาไหนรถจะได้ไม่ติดนะไม่มีอุบัติเหตุไงใช่ไหม
รักนะ เออ อ่าใช่ใช่สำคัญมากค่ะ
อ่าโอเคนะครับผมแต่ว่าเวลารายการวันนี้โอ้โหเสียดายมากครับหมดเวลาแล้วนะฮะยังไงเจอกันได้ใหม่นะครับสัปดาห์หน้ากับรายการ โมเดิร์น ไลฟ์ เที่ยงตรงแบบนี้ทางช่องห้ากับจักรและก็เอนั่นเองสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ